สวัสดีครับ ผม Bosswin ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะสอนวิธีการ แอดเพื่อนนะครับใน Facebook เพราะว่านะครับหลายคนนะครับยังไม่รู้ว่าวิธีแอดเพื่อนนะครับที่ ดีนะครับ แล้วก็ที่ได้กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการนั้นนะครับ สามารถแอดได้อย่างไรนะครับ ซึ่งทุกคนจะได้รู้นะครับในคลิปนี้นะครับเรามาดูด้วยกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะฮะให้เรามาที่แอปนะครับ เปิดแอปขึ้นมานะครับแอปตัว Facebook นะครับ ในตรงนี้นะครับผมใช้ฟังก์ชันของ Android นะนะครับ ส่วนใครที่ใช้ iOS นะครับฟังก์ชันก็จะสลับกันนิดหน่อยครับ ซึ่ง ดูได้ไม่ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ เปิดแอปขึ้นมาครับ เมื่อเราเปิดแอปขึ้นมานะครับ ให้เรามาที่หน้าหลักก่อนนะครับ หน้าหลักโดยกดมาที่ Home นะครับ เราก็จะเข้าหน้าหลักของ Facebook นะครับ ในตรงนี้นะครับให้เราเข้ามาที่รูปแว่น รูปแว่นขยายตรงนี้ ให้เรามาแตะที่รูปแว่นขยายตรงนี้นะนะครับ แตะเข้าไปปุ๊บนะฮะ เขาจะขึ้นคำว่าค้นหาค้นหาตรงนี้ให้เราพิมพ์นะครับ พิมพ์ก็คือเราจะค้นหาเพื่อนนะครับ โดยเราพิมพ์อะไรก็ได้ลงไปครับ ในทีนี้เราพิมพ์กอไก่ครับ คือเราจะค้นหาคนที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ ส่วนรายละเอียดการค้นหานั้นนะครับว่า จบการศึกษาอะไรอยู่ประเทศไหนเป็นคนอะไรก็เดี๋ยวเราไปตั้งรายละเอียดตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้คือเราจะเลือกนะครับเอากอไก่ก่อนเอา A B C หนึ่ง สอง สาม ก็ได้นะนะครับ แต่ทีนี้กอไก่ก็คือมันจะง่ายต่อการค้นหานะครับ พอเราพิมพ์กอไก่ลงไปแล้วนะครับ ให้เรามากดที่นะครับ รูปแว่นนะครับแว่นขยายคือการค้นหานะครับ กดตรงนี้นะครับ มาตรงนี้นะฮะแตะครับปุ๊บอ่านะครับ ระบบของ Facebook ก็จะค้นหาให้เรานะครับ จากทีนี้อันนี้คือนะครับเราอยู่ในโหมดทั้งหมดนะฮะ มันก็จะมีนะครับการค้นหาทั้งหมด การค้นหาโพสต์ การค้นหาบุคคล การค้นหากิจกรรม การค้นหากลุ่ม ค้นหารูปครับ ให้เรามาเลือกที่บุคคลครับ เพราะว่าเราต้องการแอดเพื่อนใช่ไหมครับ แตะที่บุคคลครับ จากนั้นนะครับ อ่าเดี๋ยวกลับมาก่อน กลับมาก่อนครับ กลับมาก่อนนะฮะ จากนั้นเราก็จะเข้าหน้านี้ครับ คือเป็นเพื่อนนะครับ เนี่ย เป็นคนที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่นะครับ เห็นไหมครับ ก็ตัว K กอไก่นะครับ ก็นี่เห็นไหมมีคนที่มีกอไก่นะครับ พิมพ์ชื่อเป็นกอไก่นะครับ เราก็สามารถนะครับกดคำว่าเพิ่มเพื่อน เพิ่มเพื่อนนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้คือดูโปรไฟล์นะครับ อาจจะเป็นเนี่ย อันนี้คือเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ ก็คือ นะฮะ เราก็สามารถนะครับดูได้ฮะ แต่ถ้าหากเราต้องการที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ให้ทุกคนมาที่นะครับ มุมบนทางด้านขวานะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะมี ขีดแล้วก็จุดนะครับ ขีดแล้วก็จุดเนี่ยอยู่สองขีดนะครับ เพื่อกำหนดรายละเอียดนะครับ เราแตะเข้าไปครับ แตะเข้าไปครับ แล้วทีนี้มันจะขึ้นตรงนี้มาครับ ขึ้นเมืองครับ เมืองก็คือพิกัดหรือสถานที่ที่เราต้องการค้นหา คนที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่อย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็การศึกษาครับ เราสามารถเลือกโรงเรียนได้นะครับ เลือกสถานที่ศึกษานะครับ สมมติว่า อ่าเราต้องการคนที่นะครับอยู่กรุงเทพนะครับ จบม.เกษตรอย่างเงี้ยนะครับทำงานบริษัทนะครับเนี่ย แล้วก็นะครับ เพื่อนของเพื่อนทำถ้าติ๊กของเพื่อนคือมันก็จะขึ้นเพื่อนของเพื่อน เพื่อนของเพื่อนมีหรือเปล่านะครับ อยู่กรุงเทพจบม.เกษตรนะครับทำงานบริษัทมีไหมอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไม่มีถ้าเราไม่ติ๊กก็คือมันก็จะค้นหาทุกคนเลยนะครับ ที่อยู่กรุงเทพจบเรียนม.เกษตรได้จบม.เกษตรม.เกษตรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ทำงานบริษัทอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ นี่คือการกำหนดรายละเอียดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ กดไปที่เมืองครับ เราก็พิมพ์ครับ พิมพ์ตรงนี้ค้นหาเมืองครับ พิมพ์กรุงเทพนะครับ ก็ลองพิมพ์นะครับ กรุงเทพขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะ นะครับ เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า Bangkok นะครับ บางกอกนะฮะ B A N K เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นบางกอกนะครับ บางกอกนะครับ อันนี้ไทยแลนด์นะ เห็นไหม อลองค้นหาดูนะครับ ถ้าภาษาไทยไม่ขึ้นให้พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะนะครับ ตกลงไหมครับ สถานที่การศึกษานะครับ ก็ทุกคนก็ใส่ไปนะครับ อยากใส่อะไรก็ใส่ไปนะครับ นี่คือรายละเอียดนะ ผมไม่ทำให้ดูนะ ลองไปทำดูนะครับ อ่า นะครับ แล้วก็แสดงผลลัพธ์ครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีรายชื่อเพื่อนนะครับ เราก็ดูครับ อันนี้นะครับสำคัญเลยนะครับ มันก็จะขึ้นบริษัทที่ทำงานพ่อแม่จำกัดไอ้พวกนี้อย่าไป add นะ พวกนี้เป็นพวกที่แบบชอบสแปมนะครับเพราะพวกนี้อย่าไป add นะนะครับอันนี้ อ่า ให้เราหาพวกนี้ครับ หาคนเหล่านี้นะครับ แล้วก็ add ขึ้นมานะครับ เห็นไหม อ่าทำงานนะครับ อ่าเราก็ add ไปนะครับ add เพื่อนปุ๊บ อ่าครับส่งคำขอไปแล้วนะครับ ซึ่งเราทำวิธีนี้นะครับ เรา มันจะทำให้เราครับได้รายชื่อนะครับ เยอะแล้วก็ได้คนที่ตรงกับนะฮะธุรกิจนะครับที่เราต้องการอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้นี่คือการ add รายชื่อที่สามารถหวังผลได้นะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับทำแบบนี้ทุกวัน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 นะครับ โดยกำหนดเป้าหมายนะครับ add วันละ หนึ่งพัน อ่า หนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คนนะครับ add วันละ หนึ่งร้อย คน ซึ่งการตอบรับกลับมานั้นนะฮะก็จะมีนะครับอา อาจจะไม่ถึง หนึ่งร้อย เพราะว่าเขาอาจจะไม่ตอบมาในวันนี้ อาจจะไม่ตอบมาในวันพรุ่งนี้ แต่เขาจะตอบกลับคืนมาย้อนหลังครับ คือ บางคนก็ไม่ได้ดูไม่ได้ดูแจ้งเตือนนะครับตลอดไงนะครับ บางคนก็ดูไง เพราะฉะนั้นก็คือนะครับ เราก็ใช้แบบนี้นะครับในการที่จะ add เพื่อนนะครับ ดูอีกครั้งนะครับ ผมจะย้อนกลับมานะครับ มาที่หน้าฟีดข่าวนะครับ ปกติกดมาที่ Home ครับ แล้วเลือกมาที่ แว่นแว่นขยายนะครับ แล้วพิมพ์คำว่ากอไก่ครับ แล้วกดคำว่าค้นหา พิมพ์กอไก่ครับ แล้วกดค้นหาครับ ค้นหาปุ๊บ อ่านะ แล้วมาเลือกบุคคลครับ เห็นไหม เราก็จะได้บุคคลครับ แต่ถ้าเราต้องการกำหนดรายละเอียดครับ เรามากดตรงนี้นะ นะครับ เราก็จะได้คนนะครับ เห็นไหมครับ คนนี้ก็คือทำงานอยู่มาเลเซีย อ่าอันนี้คือเรียนหาดใหญ่อะไรประมาณนี้เราก็กด add เพื่อนไป ก็คือบางครั้งการ add เพื่อนนะครับ ก็คือถ้าเขานะครับมีความห่างไกลเราเกินไป เช่น ไม่ได้เป็นเพื่อนของเรานะครับ ไม่ได้เป็นเพื่อนของเพื่อนเรานะครับ แล้วก็ไม่มี connection เช่นมีส่วนร่วมในโพสต์ มีส่วนร่วมในกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยคือ ถ้ามันอยู่ห่างกันเกินไป Facebook ก็จะแจ้งเตือนว่าเราไม่สามารถ add ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวครับ เราก็ข้ามไป add คนอื่นที่ add ได้ครับ ถ้าเราไปเจอนะครับ ไป add เจอเพื่อนของเขานะครับ มันก็จะสามารถเชื่อมโยงกันได้ เราก็มา add อีกทีหลังก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสครับ ใคร add ได้ก็ add ใคร add ไม่ได้ก็ข้ามไปนะครับ ซึ่งวิธีนี้จะทำให้ทุกคนนะครับมีรายชื่อนะครับ เยอะมากนะฮะในการ add นะครับ ก็ใช้สูตรนี้ใช้เคล็ดลับนี้ในการ add เพื่อนนะครับ ทุกคนทำได้แน่นอนครับ สู้ๆครับ โอเคครับ สวัสดีครับ